สวัสดีครับ เฟซไม่ลืมถิ่นอีสานนะครับ อันนี้ช่องไม่ลืมถิ่นอีสานนะครับ ทำเกษตรแบบลงทุนหน่อยนะครับ ขอเป็นภาษาอีสานนะครับ ลงทุนแบบ ตอนแรกก็เป็ดสามตัวนะครับ ตัวแรกนี่เพิ่นให้มานะครับ หมอลำเพิ่นให้มา ตัวสองเนี่ย ไอ้ก็ลุงให้มานะครับ ทั้งสองตัวคู่ผัวเมียนะครับ และนี่คลอดแล้ว 13 ตัวครับ ครับ แตกไข่ได้ 13 ตัวนะครับ แล้วก็ยังฟักอยู่นี่สี่ลูก บ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ออกนะครับ อันนี้เป็นการเกษตรแบบประหยัดที่สุดก็คือยืมเพิ่นมาก่อนนะครับ ถ้ามันใหญ่แล้วเฮาจะเอาไปคืนเพิ่นนะครับ อันนี้บ่ได้ลงทุนสักบาทนะครับ ลงทุนแต่ค่าอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงมันกำลังตัวน้อยๆนะครับ เฮาก็แยกออกมาแล้วก็เอาหัวอาหารเม็ดนะครับ หัวอาหารไก่ธรรมดาเฮานะครับ ที่หัวอาหารตัวน้อยมาให้ก่อนนะครับ พอใหญ่แล้วเฮาจั่งปล่อยนะครับ ก็สำหรับเกษตรกรนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ อยากเลี้ยงเป็ดโดยที่ว่าบ่ต้องลงทุนนะครับ เฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ผมมีแนวดีๆ หรือว่าสาระนิดๆหน่อยๆมาฝากพี่น้องนะครับ ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่นี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณครับ